ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อย
Saturday
ครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่นั่งอยู่หน้าจอไทยทีวีสีช่อง3เพราะนี่คือเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ และมีความรู้มากที่สุด มีเมนูที่ดีที่สุดทำให้ปัญหาในชีวิตของคุณออกจากชีวิตลงไปไกลที่สุด
ถ้าเป็น
และก็ที่สุด
ครับผม
ที่สุด
พอแล้วพอแล้วโอเคแล้ว
กินยาหรือยังกินยาหรือยัง
อันนี้โอเคแล้ว
ไม่ในรายการของเรามันมีที่สุดอยู่หลายอย่าง
ที่สุดเลย
ใช่
ยังไงฮะ
อย่างที่พี่ณวัฒน์บอก
ใช่
นะครับ แล้วก็เชื่อว่ามีพิธีกรที่อายุเยอะที่สุด
<laughs>
แล้วก็ ไปไหนนะคุณ
มีพิธีกรที่
ผมบอกให้
อกหักบ่อยที่สุด
แกนั่นแหละ
และมีใครวะ
<laughs> แกนั่นแหละ โดนซะบ้างโดนซะบ้างโดนซะบ้างแม่
ใครไม่เอา แล้วก็มีพิธีกรที่ หัวสีเยอะที่สุด
นี่ละสองหัวเนี่ย
เอาเป็นว่าจริง ๆ แล้วมีปัญหาอะไรก็ตามคุยกันได้บอกกันได้เรารู้ทุกเรื่อง
ครับ
ไม่ได้พูดเล่นนะครับรู้ทุกเรื่อง
ยกเว้น
เรื่องตัวเองแค่นั้นเองเรื่องตัว
รู้ตัว เรื่อง
เราจะ
เองไม่รู้
ยังไม่รู้
แก้ไขให้ดีที่สุดเอาอย่างนี้
ไม่รู้ ครับ
นะ แต่หนูบอกได้เลยนะครับผม
ครับอาจารย์
สำหรับสตรีท่านใดนะครับที่ยังไม่มีแฟนนะฮะ อย่ามองข้ามผู้ชายอย่างพี่อ้อนฮะ
ใช่
อย่ามองข้ามไง
ใช่
บอกได้เลยว่าผู้ชายใส่แว่นนะครับผมมี character
ใช่
แล้วดีฮะมีให้เดาอยู่สองอย่าง
ใช่ใช่
ครับ
ไม่สั้นก็ยาวฮะ
อืม
เดี๋ยว
สายตาครับ
นี่สายตาสั้นหรือสายตายาว
สายตาสายตา
อันนี้เห็นไหมอันนี้เห็นไหมอะไร
ถอยอีกหน่อยได้ไหม
อันนี้เห็นไหม
<laughs> แย่อะไรกันแย่แล้ว
อันนี้ไม่ชัดเลยอันนี้หนึ่ง
หนึ่ง จะบอกว่ายาวสิสั้นดิ
สั้น
อ่ะต่อก่อน
สวัสดีครับ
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 ผมเป็นคนอ่อนแอมากครับ
ครับ
ครับ
อ่อนแอมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก
ครับ
อ๋อ
โดนอะไรนิดโดนอะไรหน่อยเป็นไม่ได้
อืม
โดนฝนสามหยดดูเป็นหวัด
อ๋อ
ครับผม
ถูกลมนิดหน่อยดูไม่สบาย
อ๋อ
ครับผม
โดนนิดหน่อยโดนแดดนิดหน่อยดูโดนหงิกโดนงอ แต่เพื่อนผมมันมีวิธีทำให้ผมแข็งครับ
ครับ
ครับฮะ
แข็งแรงครับ
แรง
แข็งแรง
แข็งแรงครับ
แข็งจริงๆครับแข็งแรงจริงๆครับผม
แข็งออกอ๋อเหรอเหรอ
ได้ผลดีด้วยครับ
อืม
ใครไม่แข็งทำตามนี้นะครับ
ครับ
1ดื่มกาแฟแล้วตาแข็ง
อ๋อถ้าคุณอยากจะแข็งว่าง่ายๆเป็นสูตรของทำให้แข็ง
ครับ
ถ้าดื่มกาแฟแล้ว
ตาแข็ง
อย่างที่สอง
2หัวเราะแล้ว
ท้องแข็ง
ท้องแข็ง อ๋องี้เราต่อไปนี้เราไม่ต้องไปทำไอ้นี่แล้ว
ซิกแพคไม่เอา
ต้องแล้วหัวเราะ
ซิป
วันหนึ่งแล้วเมื่อก่อนเขามีหัวเราะแบบกายภาพเลยนะโอ้โห มันจะบริหารแต่ละส่วนเลย
มันจะได้ทุ
ใช่ใช่
ได้ทุกส่วนเลย
กมัดทุกมัดมัดนั้นมัดนี้
หัวเราะมากๆทำให้ท้องแข็ง
ท้องแข็งโอเค
เต้นให้มากๆแล้ว ขา
แข็ง
อ๋อเต้นจนขาแข็ง
เต้นรำเยอะๆขาแข็ง
ผิดแล้วไม่ยอมรับ
ปาก
ปากแข็
ปากแข็งถูกต้องครับผม
แข็ง
งสนุก
ต้องพูดไม่ชัดแล้ว
ลิ้นแข็ง
ลิ้นแข็ง ดื่มไม่ดื่มเข้าไปดื่มเท่าไหร่ก็ไม่เมาเขาเรียกว่า
คอแข็ง
แข็ง
ดื่มมากๆหลังจากที่คอแข็งแล้วก็จะเป็นตับแข็ง
ตับแข็ง
ทำอะไรเดี๋ยวก้มเดี๋ยวเงยก้มก็ไม่ลงเขาเรียกว่า
หลังแข็ง
หลังแข็ง แล้วถ้าอยากแข็งทั้งตัวไม่ต้องกลัวครับ
มีวิธีแข็งทั้งตัวเลย
มีด้วย
ไม่ต้องหายใจ
อ้าว
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ตายดิ
ตัวแข็ง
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 นี่คือจดหมายที่เขาส่งมา
โอ้เขาดีมากคนนี้ทำให้แข็งมากๆเลยนะครับแต่ว่านอกจากนั้นเขารู้แต่เรื่องแข็งแข็งอย่างเดียวครับเขาไม่รู้เรื่องของ
ใช่ครับ
แตงกวาเขาบอกแตงกวานั้นทุกท่านรู้จักดีมีประโยชน์อะไรมากกว่าที่ทุกคนรู้จักบ้าง
อ๋อเพราะฉะนั้น
แตงกวาเนี่ยนะ
ใช่มีประโยชน์เยอะ
คุณอาเนี่ยใช้งบกว่า 3,800,000 บาท
ครับ
ถูกต้อง
ส่งให้คุณหมอท่านนี้
ไปเรียน
ใช่
ไปเรียนเพาะแตงอยู่ที่อ่างทอง
<laughs> และได้มาพบกับเธอวันนี้ครับหมอผมครับ
ครับแพทย์หญิงพัฒประภายงตระกูล
ยงตระกูลสวัสดีครับคุณหมอครับ หมอผมครับมีคนก็ถามมาเรื่องแตงกวาผมก็ได้ยินมาเยอะแล้ว
ฮะ
ก็เลยจะเอาแน่ชัดสักอย่างตอนแรกกะจะถามอ๋อก็ไม่รู้เรื่องรู้จักแต่แตงล่มใบ
ครับ ครับ
จะถามคุณณวัฒน์คุณณวัฒน์ก็รู้จักแต่
แต
แตงโม
งเฉาตาย
แตงเจอแตงเขาตายจะถามไอ้นี่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องคุณ
แต่ดอกตา
ค่ะ
หมอครับแตงกวามีประโยชน์อะไรบ้างครับ
ค่ะแตงกวามีประโยชน์อย่างไรบ้าง อย่างแรกที่ต้องรู้ก่อนก็คือแตงกวาเนี่ยมีน้ำเป็นองค์ประกอบถึง 96% เหมือนกับร่างกายของเราที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบ 70% ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวแตงกวาเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับร่างกายของเราลดความกระหายน้ำซึ่งเหมาะมากๆกับหน้าร้อนค่ะแล้วก็แตงกวาเนี่ยมีส่วนประกอบหลายอย่างค่ะอย่างเช่นวิตามินซีแล้วก็ไอตัววิตามินซีเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญของร่างกายเราแล้วก็มีกรดคาเฟอิกกรดคาเฟอิกก็คือตัวกาแฟนี่แหละค่ะตัวคาเฟอีนตัวนี้จะช่วยลดอาการบวมน้ำของเราช่วยขับปัสสาวะได้ ค่ะ
นั่นคือประโยชน์ของแตงกวา
แตงกวามีส่วนประกอบอะไรบ้างที่เราจะเห็นก็คือมีเปลือกแตงกวาตัวเนื้อแตงกวาแล้วก็น้ำแตงกวา
ครับ
เริ่มที่เปลือกแตงกวาก่อนเปลือกแตงกวานี่จะมีตัวซิลิก้าแมกนีเซียมโพแทสเซียมแมงกานีสเป็นองค์ประกอบค่ะสารเหล่านี้มันจะช่วยทำให้ระบบกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบประสาทของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นอย่างเช่นตัวแมกนีเซียมเนี่ยค่ะเวลาเรากินเข้าไปแล้วกล้ามเนื้อของเราก็จะผ่อนคลายเราก็จะรู้สึกสบายตัวมากยิ่งขึ้น
อ๋องั้นถ้าเรากินแตงกวาจะผ่อนคลาย
ใช่ค่ะ
กินต้องกินทั้งเปลือกต้องกินทั้งเปลือก
หมอ
ต้องกินทั้งเปลือกด้วย
ใครจะเชื่อหรอคุณหมอ
ต้องกินทั้งเปลือกฮะ
ค่ะ
บาย
หลับฝันดี
รู้สึก
คุณหมอ
เลย
บอกคุณสมบัติต่อไปเดี๋ยวไม่ไหวแล้วเร็วๆ
คุณหมอตอนเนี้ยผมว่าผ่อนคลายมากเลย
ยัง
เดี๋ยว
อ่ะ
เอาเปลือกเสร็จแล้วไงต่อ
คุณหมอครับ
เปลือกแล้วก็เป็นเนื้อค่ะ
ทำไม
เนื้อแตงกวา
เดี๋ยวเรา
ผมรู้สึกอึดอัดมากเลยครับ
เนื้อแตงกวา
ตื่นมาพอกหน้าก่อนนะคะพี่โก
อ๋อตื่นมาห้องหน้าครับทำไม
ตัวเนื้อแตงกวาเนี่ยค่ะมีคุณสมบัติในการทำให้สิวเนี่ยมันอักเสบน้อยลงเพราะฉะนั้นเรานิยมมาหั่นเป็นแว่นๆหรือหั่นเป็นฝอยก็ได้เอามาพอกหน้า 15-20 นาที
แล้วหายสิวจริงๆเหรอ
สิวมันก็จะแห้งลงค่ะ
นี่เดี๋ยวรอแต่
คุณหมอไม่ต้องไปได้รักเสียแล้ว
เดี๋ยวแว่น
อ๋อเป็นแว่นเหรอ
หั่นเป็นแว่นๆ
เป็นแว่นเหรอ
อ๋อ
ค่ะใช
ไม่ต้องนี่เขาหั่นมาแล้วคุณโก้อันนั้นคุณผิดวิธี
่ โอ้โห
นี่
นี่เขาแตงกวามารอแล้ว
อัน นั้นมะนาวไม่ใช่
ไม่ใช่น้ำมะนาว
เอามะนาว
คุณหมอแล้วไงแล้วพอกหน้า
โอ้ย
ค่ะเอามาพอก
เหรอ
หน้าหรือดวงตาด้วยก็ได้
หน้าค่ะหรือว่ามาวางใต้ตาก็ได้ก็ช่วยลดความหมองคล้ำของใต้ตาด้วย
คุณหมอครับแล้วคุณหมอครับ
นั่น ทิ้งไว้
ค่ะ
20 นาที
ใช่ทิ้งไว้ประมาณ20 นาทีค่ะ
คุณหมอต่อเลยครับอย่างอื่น
คุณ หมอทิ้งไว้ประมาณ20 นาทีคุณหมอครับแล้วศพนี้เราต้องชันสูตรหรือเปล่าครับ
ใช่
ไม่ต้องทิ้งไว้
เออไม่
ไม่ต้องนะครับ
ยังไม่ตายครับ
ต้อง
อยู่เฉยๆ
ยังไม่ ตายเหรอแล้วไงต่อ
ต่อ
อย่างสุดท้ายค่ะก็คือตัวน้ำแตงกวาที่เอามาฝากในวันนี้ค่ะตัวน้ำแตงกวาเนี่ยมันจะช่วย <laughs> เอา
คุณหมอครับเขาให้ใช้พอกหน้าไม่ใช่เหรอคุณหมอครับมันเอาไปกินหมดแล้ว
เร็วๆคุณหมอเดี๋ยวแตงกวาหมด
เออก็ดีค่ะก็พอกด้วยกินด้วยค่ะ
อ๋อ
อ่ะ
ค่ะ
น้ำแตงกวามา
อ๋อ
ตัวน้ำแตงกวาค่ะช่วยลดความกระหายน้ำค่ะทำให้ขับปัสสาวะได้ด้วยอย่างที่บอกว่ามีตัวกรดคาเฟอิกค่ะ
ครับผม
เราก็จะลดอาการบวมน้ำของคนที่มีอาการบวมน้ำในผู้หญิงอะไรเงี้ยได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
แล้วอุ้ย
โอ้ย
เออ <laughs> สดชื่นค่ะไม่ต้องกินเลย
เอาสดชื่นสดชื่น
โอ้
สดชื่น
ไม่น่าเชื่อเลยโดนแก้วขนาดโดนแก้วแบบแก้วน้ำแตงกวายังสดชื่นขนาดนี้เลย
สดชื่น
ไม่เอาแล้ว
น้ำแตงกวา
ใช่ค่ะ
กินแล้วสดชื่นแล้วไงอีก
วิธีการเตรียมน้ำแตงกวาอย่างง่ายๆที่เอามาฝากค่ะคือใช้แตงกวา2ผลน้ำ2ถ้วยน้ำแข็ง1ถ้วยผสมกับน้ำมะนาวสักประมาณครึ่งผลแล้วก็น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะนำมาปั่นรวมกันค่ะแล้วก็มากินได้เลย
ครับ
อ๋ออันปั่นก็แบบนี้เด็
อันนี้ใส่โซดา
อันนี้คือใส่โซดาด้วย
อ๋อนี่ใส่โซดาอ๋อมีใส่โซดาอีกต่างหาก
ครับ อันนี้ไม่ใส่โซดา
ไหนโซดาโซดาโซดา
นี่มันนะเคยได้ยินมะนาวโซดาใช่ไหมนี่
นี่อร่อยมาก
อ่ะ
แตงกวาโซดาเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไอ้ยะ
ต้องกินคำใหญ่ๆเลยนะก็
เฮ้ย เซมเรเกสเบรส
พูดอะไรครับ
ตอนเราอยู่ปารีสไงเราเอฟเรสเบรสเบรส
อ๋อ อะไรนะ
ดื่มเยอะๆต้องดื่มเยอะๆโซดาแตงกวาเป็นไงฮะบอก
ของผมโอเคนะของผมโอเค
รสชาติทางนู้น บอกตรงๆพี่ลองชิมดูแล้วพี่ว่ามัน
ของหนูไม่โอเค
ไม่ไหวไม่ไหวครับอันนี้ไม่ไหวเพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์แตงกวา
แปลก
ค่ะ
ได้ทั้ง3อย่างเลยได้ทั้งตัว
ครับ
ใช่
เปลือกมัน
เนื้อมันน้ำมันใช่
เนื้อมันและน้ำมัน นะครับ เท่าที่ฟังดูแล้วยังไม่มีโทษเลยนะคุณหมอแตงกวา
มีโทษอย่างหนึ่งค่ะใช่
เหรอ
ไส้
ค่ะตัวแตงกวาเนี่ยมันมีสารที่เป็นพิวรีนสูงซึ่งจะทำให้มีกรดยูริกในร่างกายสูงเพราะฉะนั้นในผู้ป่วยโรคเกาต์เนี่ยให้ระวังค่ะไม่ควรรับประทาน
ไม่ใช่ นี่ แน่เห็นไหม
ถ้าเป็นเขาไม่ควรกิน
ไม่ควร
ใช่
แตงกวากินแล้วจะ
เอา ติ
ใช่
เป็นไงฮะ
กินแล้วเกาต์มันก็จะกำเริบมากยิ่ง
โอ้
แต่ว่า
ขึ้น
โอ้ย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 
ยอม
บอกแล้ว
เป็นไรอ่ะ
เกา
เกาอะไร
เการักหมอ
แหม ส่งกันจ้า
หมอไม่รู้เรื่องหมอบอกเสร็จเลยเป็นเกาเป็นยังเป็นอยู่เปล่า
โอ้ย
เป็นไร
เกาแอบชอบหมอต่อเนื่อง
หมอก็มีเกานะ
เกาอะไร
หมอเป็นเกาอะไร
เกามาเฝ้าหมออยู่เห็นไหม
มี
คือหมอมาไม่เคยมาคนเดียวเลยนะครับมีเกามาเฝ้าด้วยนะฮะเอาละครับพักตรงนี้สักครู่นะทราบประโยชน์ของแตงกวาไปแล้วขอบคุณคุณหมอบุ๋มเป็นอย่างยิ่งในวันนี้นะครับอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับทั้งไม่จะเป็นความ
ครับ
อาหารการกินประเภทไหนคุณหมอรู้หมดเราส่งไปเรียนมาแล้วเสียไปเท่าไหร่นะ
รู้หมด 3.8 ล้าน
3.8 ล้านได้อะไรมาบ้าง
ได้แตงกวา
ได้แตงไทยไป 2 โล
พักสักครู่เดียวครับ ปลากระพงต้มขมิ้นใบชะมวง
น่าจะเป็นรสชาติแบบจืด
ใช่
ไม่จืดเลยครับ
แล้วแบบออกเปรี้ยวๆน้ำๆแต่อันนี้ไม่จืดเลย
ไม่ จะแอบเปรี้ยวแบบ
อืม
อร่อยมากๆอ๋อ
ขออนุญาตโดนใบมาสักนิดหน่อย ครับ
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน